วิยะ จ้า วัดจ้าหลอก หลอกเว้ย หลอก <laughs> กูตีขวาหรอกกูตีข้างซ้ายเว้ยน้อง
SAIJAI STUDIO มีสติกเกอร์ไลน์แล้ว บอกเลยใช้แล้วคุยไม่เงียบแน่นอน มาพร้อมกับท่าทางน่ารักกวนๆ ใช้ได้ทุกวัน เพียงค้นหาน้องใส่ใจมาแล้ว ซื้อได้แล้วที่ LINE Store วันนี้
สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมอยู่ผมใส่ใจนะครับ เรากลับมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Racket Rivals นะครับ ก็จะเป็นเกมแนวกีฬา แบดมินตัน เป็นเกมที่มาใหม่อ่ะ ไม่รู้ว่ามา มานานหรือยัง ผมเห็นมันในแนะนำมาก็เลยลองมาเล่นดู <laughs> skill ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ก็กุมุ ที่มันแจกเลย ระดับหนึ่งด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย อัปเกรดเหรอ ไม่รู้เลยเนี่ย โอเควันเนี้ย เดี๋ยวผมจะใช้ไม้แบตเดิมๆเนี่ย ไปสู้กับคนอื่นกัน ที่มันโหดๆอ่ะ <laughs> ดูดีสู้ได้เปล่า อยากรู้จังเลย จะเจอป่าวะ นี่ไง เจอแล้ว จะสู้ได้ไหมเนี่ยกู เอ้า อยู่นิ่งทำไมอ่ะ อ่อนให้เหรอ ไม่ต้องการเว้ย มาดิ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ หลอกหลอก มาดิ มาดิ เหรอเปล่า ไอ้เชี่ย ไม่ไม่ทัน แหม่ มาเสิร์ฟมาไอ้น้องเสิร์ฟมา จ้า มาดิ หลอกหลอกหลอก เฮ้ย มาดิ มาดิ หลอกมัน มาดิ มาดิ มา ตี อะไรอะ อะไรอะ มาดิ เดิมๆก็ตบของโหดได้นะ ไม่แบบเดิมๆอ่ะ <laughs> มาดิ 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 อะไรอะ ตีไม่โดนแน่ มาดิ วิ่งทันนะน้อง เฮ้ย มัน มาดิ แช่แข็งแล้วไงอะ วาย <chuckles> ไง เดิมๆก็โหดปะล่ะ ไม้แบตอะ มันเกี่ยวกับฝีมือเว้ย มาดิ อ่า นี่ไง แช่แข็งให้ แช่แข็งให้ มา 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 อ่ะ <chuckles> อะไรได้แค่หนึ่งลูกเองเหรอ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย skill แล้ววะน่ะ มันตีมันจะโค้งนี่หว่า เฮ้อ โอ้โห มันตีมันโค้งอะเมื่อกี้ แน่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  <chuckles> เฮ้ย ตีไม่โดน ตีไม่โดน มาดิ มาดิ มันใช้ว่ะ มาดิ เอ๊ะ ตีไม่โดน เฮ้ย ได้อยู่ มาดิ วิ่งทันนะน้อง เฮ้ย มันทันว่ะ มาดิ มาดิ วาย <laughs> มาดิ อะ นี่เซตได้เว้ย หลอก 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 ที่มันแช่แข็งอะ นี่ เฮ้ย นี่แช่แข็งไม่ทันว่ะ เฮ้ย ไม่ <chuckles> โถ่เอ้ย เฮ้ย แต่เรามีอันติอะนะ ใช้ได้ป่าวะ ใช้แม่งเลย อันติ กระเด็นดิ กระเด็น เฮ้ย มันก็แช่แข็ง แช่แข็งแล้วไงอะ วิ่งทันนะ อันติผมมันโกงอยู่นะ มันทำให้ตัวมันสโลว์อะ มานะ มา แน่แน่ เสร็จได้เว้ย มาดิ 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 หลอก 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 <laughs> หลอกเว้ย กูไม่ตีขวาหรอก กูตีข้างซ้ายเว้ย โอเค โอเค อะไรวะ โอเค อะไรวะ โอเคอะไร โอเคอะไร โอเคอะไรเหรอ อะไรเหรอ อะไร อะไรเหรอ อะไรเหรอ เฮ้ย อื้อหือ สไลด์ไม่ทัน โถ่เอ้ย เฮ้ย มันเอาละ มันเอาละ กระสุนโค้ง มาดิ กระสุนโค้งยังไงอะ มันเดาไม่ถูกอะกระสุนโค้งอะ จับทางไม่ถูกเลย เฮ้ย มาดิ เนี่ย มาดิ <chuckles> หลอกหลอกหลอก มาดิ เฮ้ย มันทัน มาดิ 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 หลอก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 เว้ย <laughs> เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า มาดิ เซตได้ ตบกลับคืนไปฝั่งโน้น เฮ้ย มันแช่แข็งวะ หลอกมัน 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 มาดิ เชี่ยเอ้ย ตีไม่ข้าม ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 ไหนไหนไหน มาดิ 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 อะไรอะ แช่แข็งทำไมอ่ะ แช่แข็งทำไมหรอ ตีหลอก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 เว้ย มีแค่ลูกเดียวชนะแล้ว มาดิ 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 แช่แข็งแล้วตบกลับคืนที่เดิม เฮ้ย เซตได้ ตบ เฮ้ย ได้อยู่ มาดิ อุ้ยอะ เฮ้ย มันตีแม่งเลย ยากระเด็นไปกระเด็นไป <laughs> ชนะเว้ย <laughs> ไม่ชนะว่ะเอ้ย เออแล้วจบนี่เดี๋ยวไปสุ่มไม้แบตมันดีกว่า ไม้อะไรวะน่ะ ไม้แบตหรือกระทาวะน่ะเฮ้ย มาดิ เดิมๆก็สู้ได้มา เดิมๆอ่ะ มาดิ อุ้ยอ่ะ ได้เว้ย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  มาดิมาดิ อุ้ยอ่ะ หลอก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 เว้ยหลอกได้อีกแล้ว <laughs> มาดิ มาดิ วิชั่ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย อะไรวะ skill อะไรวะ โกโจเหรอ มาดิ วิยะ เฮ้ย ได้ มันได้ว่ะ เฮ้ย เซ็ต ตบ มาดิ ตบ ว้าย ไม่ทัน <laughs> มา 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 เดิมๆก็โหดได้เว้ยไม้อะ ไม่ต้องเติมหรอก นี่ มาดิ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เซ็ต ตบ มาดิ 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 เฮ้ย ทำไมมันวาร์ปมาเลยวะเมื่อกี้ ปิงเหรอ <laughs> มาดิ ตบ หลอก หลอก คืออะไรอ่ะ มาดิ มาดิ ว้าย ตีก็ไม่ข้าม <laughs> มาเด้ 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 หลอก หลอก เฮ้ย ทันว่ะ มันทันว่ะ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ไหน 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 เฮ้ย มันใช้ skill แล้วว่ะ เราติด slow โอ้ย ไม่ทัน แม่งกระเด็นขึ้นฟ้าก่อน มันกลัวแพ้เหรอวะฮะ เฮ้ย มาเด้ วิยะ จ้า หลอก หลอกเว้ย หลอก <laughs> กูตีขวาหรอกกูตีข้างซ้ายเว้ยน้อง วิยะ หลอก หลอก หลอกเว้ย หลอก <laughs> หลอกได้อีกแล้วว่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> ตี มาดิ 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 มันไม่เกี่ยวที่ไม้แบตหรอกเว้ย มันเกี่ยวที่คนเล่น ดูดิโคตรโกงอะ skill น่ะ เอ้า อะไรวะนั่นน่ะ <laughs> ตีก็ตีไม่โดน มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เซต ทัน ตบ กลับที่เดิม วาย <laughs> อะไรอะสู้ไม่ได้เหรอฮะ เซ็ต มาดิกลับที่เดิมเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเชี่ย มาดิ อันติมากันกู เอาคืนไงมาลูกสุดท้ายมา มาดิ เออ ตีหลอกกลับที่เดิมเฮ้ยอะไรอ่ะ มาดิ เซ็ต ทัน ตีทางนี้เว้ย เฮ้ยมันทันมาดิ มาดิ เฮ้ย โอ้ย อะไรไม่แบตประเทศอ่ะสู้ไม่ได้อ่ะไม่แบตธรรมดาเนี่ยฮะ ดูไม่แบตพี่ดิเดิมๆอ่ะมันยังแพ้ดูดิ เอ้า มันออกไปมันออกหนีไปแล้วอ่ะ โอ้โหจะดูจะดูไม่แบตเมื่อไหร่ เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่แบตอะไรวะสีเขียวอ่ะ อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ โอ้ยเชี่ย เมื่อกี้มันใช้อันนี้สู้กับกูนะ โอ้โห ไม้ดับเทพ โอ้โหสุ่มด้วย Robux ด้วยอ่ะ แต่มันแพ้ไม้ระดับแบบว่า original เว้ย <laughs> เดี๋ยวลองสุ่มบ้างดิ เฮ้ยสุ่มได้ตั้งสองรอบอ่ะ สองรอบใหญ่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ ออกแค่ท่าเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย มันดีไหมวะ อืมดีแหละมั้งก็น่าจะดีกว่าอันเดิมอ่ะ ใช่ไหม โอเคทุกคน ผมขอจบคลิปเพียงนี้นะครับมาเจอคลิปหน้าถ้าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์มานะ โอเค เดี๋ยว part หน้าผมก็จะเอาไม้เดิมๆอ่ะไปตบพวกไม้เทพให้ดู <laughs> โม้โคตรโม้เลยกู โอเคทุกคนไปละบ๊ายบายครับเจอกัน